กูคิดว่าไม่นะ กูก็ว่ารอดนะเพราะกูเป็นพระเจ้าพระเจ้าพ่อง แต่กูจะเป็นภารกิจเองมึงหลบไป โอ้แม่งเจ็บชิบเลยโอ้ยได้เจอเรือแล้วแน่จริงมึงก็มาดิกูอยากเจออ่าอ่า เอาสมน้ำหน้าสมน้ำหน้าสมน้ำหน้า กูไปแล้ว เอ้าเฮ้ย มึงใช่มึงกูสะกดจิตมันหาเองเฮ้ย เฮ้ย มันหายตัวโอ้ยสวยแล้วเพื่อน เอ้าแล้วมึงเตะกูพ่องอ่ะเอ้ากูขอโทษ แอะ เฮ้ยมันตัวอะไรวะเออใช่ใช่ใช่ อืเต็มเลยสองขายืนได้ใช่ไง กูเป็นคนสองขากูจะฆ่ามึง แต่ว่ากูจะเอาคนไหนดีเอาคนนี้ดีกว่าเอ้ยอย่าอ้าอ้าเอออุ้ยกูเตย กูแบกขึ้นแหลกเลยแหลกเชื่ออะไรอ่ะมึงไม่ได้จับเลยจะกดจิตเหรอ ปัญญาอ่อน ฉันจะทำให้มันหายโยนทิ้ง น้ำนิ่มโค้มันหายได้ไงเออจะโยนทิ้งมันก็หายเองอ๋อก็ได้เว้ย นี่พวกเธอหลบไปอ๋อทีวีวูแมนเอองั้นผมหลบไปแล้วนะโอเค งั้นกูวาร์ปดีกว่า นี่แกเสร็จฉันแน่ แกเสร็จฉันแน่โอ้ยฉันจะฆ่าแก ฆ่ากูดิดิ อ๋อแกพูดแล้วนะโอ้ยอีสัตว์เอ้ยกูร้อนกูร้อน กูร้อนกูร้อนมึงมึงแล้วมึงกูจะฆ่ามันกูจะฆ่ามันอ้า อ้ากูร้อน อ้า กูร้อนเออกูเตือน แอะ กูว่าหนีดีกว่า นี่คุณดาวฟปุ่มแล้ว Skibidi มันเกิดมาจากอะไรมึงไปดูใน YouTube ไป เอ้าทำไมไม่พูดอ่ะเออมึงก็ไปดูไง อ๋อ เออโอเคคุณดาวฟักปุ่ม อ๋อ งั้นผมเมื่อไหร่ Skibidi มันจะมาเออกูวาบหนีแม่งเลย เฮ้ยคุณดาวฟักปุ่มวันนี้มึงตายแน่วันนี้มึงต้องตาย ชิบหายแล้ว ไม่เป็นไรแต่กู ช่วยด้วย งั้น โอ้ยโอ้ยกูช่วยด้วยกูเปงกูเปลี่ยนชุดแม่งเลย กูไปเรียกทีม กูไปเรียก Camerawoman มาเลยโอ้ว่าไง นี่ก็แสบเหมือนกันนะนี่แสบพุ่งอ่ะ กูจะฆ่ามึงกูจะฆ่ามึง มึงฆ่ากูไม่ได้หรอก อย่างนี้ยิงปืนแม่งเลย เอ้กูไม่ไหวกูชายแล้ว แค่ยิงปืนแค่นี้โอ้ยกระจอก
บอกแล้วว่าอย่าเปิดทิ้งสิ้นเปลืองไม่คุ้มค่าเลย
ฉันก็ว้าหมาดีกว่าไปแล้ว เย้ วันนี้มึงเดินกูนี่ยังไงเอาปืนกูเอาอะไรนะเอ้ยเอา ไอ้อะไรนะไอ้ไอ้อะไรนะ อุ้ยมึงอย่ามากดผิดดิเอาเหรอ โอ้ยกูผิดพลาดอีกแล้วไรเดอร์สปีกเกอร์มึงต่อสู้คนเดียวนะเอาทำไมอ่ะ กูใช้งานไม่เป็นเอา เพราะกูเหนื่อยไง เอาเหรอเอองั้นกูจะยิงเอาเอาเอาไอ้ปืนกูเอายังไงปืนกู ทำปืนกูปืน วันนี้มึงตายแน่ ไอ้ด็อกเตอร์ skibidi toilet มึงตายอ้า ยิงยิงดิวะอ้าอ้าเฮ้ย มึงใช้งานไปวะน่ะกูว้าหมาดีกว่า นี่มึงเสร็จกูแน่ไอ้ camerawoman โอ๊ยอะไรหักวะเอ้ยไม่มีอะไรหรอกนี่ เฮ้ยมึงอะไรมึงไม่เป็นอะไรวะ
การทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เฮ้ย ก็กูอ่ะไม่มีตาเข้าใจไหมไอ้ควาย มึงเข้าใจไหมคนไม่มีตาน่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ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  อ่าดีๆว่าแม่ก็นอนไปสากแล้วไม่เป็นไรอ่ะฉันตื่นใหม่ได้นี่ฉันก็ตื่นแล้วเอ้าชิบหายแล้ว งั้น มาไอ้ไอ้กูทำไงดีอ่ะนี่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 เอา กูไปกดอะไรเนี่ยอ่ะ
ใหม่
ไอ้เหี้ยกูจะจัดการ
Isuzu D-Max เหนือลิมิตพิชิตโลก
จัดการเดี๋ยววะ ไอ้ทำไม มึงไม่เก่งโอ้
Good morning Justin. Morning ครับ Good morning ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือรายการ
เฮ้ยเฮ
ทีเค เอ็น Tech
้ ย
Now นะครับ ผมจอห์นรัตนเวโรจน์ครับ
เฮ้ย
ผม
จัดการเอง
วันนี้เราเปิดตัวกันแบบว่าจะรายงานข่าวมาดูสักเล็กน้อยเราก็ต้องขอขึ้นโลโก้
อ่ะมึง กูจะฆ่ามึงแหละ เอ้ยไม่โอ๊ยอ้า
ของเรา เรื่องของสิ่งแวดล้อม
เสร็จแล้ว
ที่ผ่านมา ก็มาย้อนกันดูครับว่า เอช ดี
เสร็จแล้วนะ
เราควรจะเดินตามกันอย่างไรบ้างอ่าติด
ไปแล้ว โอ้เชื่อมันเกือบแจกตรงไหนนะ เอ๊ะ อ๋อกินแบบนี้ยำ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  อร่อยนะ ยำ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  อร่อยอร่อยอร่อยเอ้ยอ่ะ
ในภาพที่เจ็ดความร่วมมือนั้นเราก็ร่วมมือได้นะครับ เรามีส่วนร่วมได้
อ้าวคุณเริ่มบอกไปถ้ามึงกินคุมมึงก็จะหาย
ดูรายการของเราเรา ทุกคนมีส่วนร่วมด้วยกันในเมื่อเราเป็น ดี เทค เราสู่
อุ้ย
การท่องเที่ยว
กูไปคุยขยะมาอุ้ย
มุ่งมั่นที่จะส่งเสริมความสามารถในการแข่งขันของประเทศ
กูเจอเป๊ปซี่ อร่อยอร่อยอร่อย
ข้อมูล และเปิดความ
กูต้องไปซื้อร้านไหนวะน่ะ
ครอบคลุมในสังคมดิจิทัลและยังเน้นย้ำที่กระทรวงโรงเรียน
เออ กูปวดหัวกูปวดหัวเฮ้ย
จะต้องจัดทำแผน
กูลืมหรือว่าไม่
ที่ครอบคลุมเน้นที่ภาครัฐเป็นหลักคาดว่าแต่ละกระทรวงนั้นจะตั้ง
อันนี้ ใส่ยาพิษ ชิปเลย
บริการจัดเก็บข้อมูลบนคลาวด์ของโรงเรียน
ชิปแล้วเลย
เพื่อปรับปรุงการดำเนินงาน
กูหายไปเลยไอ้เชี่ย
และลดต้นทางต่อความมั่นคงของชาติ
จากนี้ก็จะจัดการใน skibidi
เลยก่อตั้ง
toilet
call center
Cameraman มันโดนปรสิตควบคุม
โก โทรหา call center นี้ได้เลยแล้วเขาจะช่วยเรา
กูจะจัดการตัวนี้แหละ
ส่วนอีกอันหนึ่งที่ทิ้งท้ายกันแล้วกันก็
เออสบินไม่นอนยังไม่นอนเงี้ยเงี้ยสบินยังไม่นอนนี่ดิบโอ้โหแม่ง
มาที่เรามาพูดกันนะครับเราต้องการผู้ที่จะนำในเชิงวิชาการ
กูอ่ะ กูจะฆ่ามึง
พูดถึงครั้งแล้วครั้งเล่าครับว่าการเล่นวิดีโอเกมที่รุนแรงนั้นจะทำให้ผู้เล่นนั้นกลายเป็นคนที่หัวรุนแรงไปด้วยหรือไม่เพราะว่าไม่ใช่เป็นเรื่องน่าแปลกใจเท่าไหร่นักที่ผู้คนนั้นจะคิดว่าการที่เหล่าเกมเมอร์ใช้เวลาเล่นเกมที่ใช้ความรุนแรงสักวันก็จะทำให้พวกเขาอยากจะทดลอง
มึงฆ่ากูไม่ได้เพราะกูมีปรจิต งั้น เอ้ย งั้น ยิงมึง โอ้ย ไม่เป็นไรฉันยังไม่ตาย
ใช้ความรุนแรงลบความจริง เรื่องเนี้ยได้ยินมาหลายปีแล้ว
อ่ะอ่ะ อ่ะ
It was never true มันไม่ใช่ความจริง
อ้า
แต่ว่าการที่เกิดแบบนี้เกิดขึ้น
กูเจ็บกูยิงรัวแม่งเลยเออเออเออวาลาเซ่อ้าวโอ้
สิ่งแวดล้อมให้เราอยู่ดีชีวิตเกิดเรื่องนี้แท้จริงแล้วมันคือว่า it is the situation เขาเรียกว่า
ยกู
atmosphere ว่าสิ่งแวดล้อมที่เขาได้เจอมานั่น
ยังไม่ตายกูจะฆ่ามึงจะกินมึง
อ่ะโอเคก็คือใช้คำว่าสิ่งแวดล้อมจริงๆมันมันจะมีปัจจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมในสิ่งแวดล้อมที่ว่าเนี่ย
ยิงมึงแหละ
จะเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นรอบๆตัว
ยิงมึงรัวรัวรัวไม่เอ้ยโอ้ยเอ้ย
ตัวในตัวเราด้วย ตัวเราก็ได้ครับแล้วงานวิจัย
กู กูยังยืนได้
ว่าอย่าง จากผลการวิจัยที่ได้รับการตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Economics and Media and Organization ดูเหมือนว่าแนวคิดนี้นั้นจะไม่ได้เป็นความจริงอย่างที่หลายๆคน
โอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็ บ โอ้กูเจ็บเออ
ความ งานวิจัยชิ้นนี้เป็นผล
โอ้
Agriculture ล่า
แล้วกูตื่นเต้นเลยย้อนดองดองดองนะหายยังหายแล้วใช่ไหมแต่ฉันขอยิงหน่อย โอ้ โอ้ยปกติดิ ไม่เป็นอะไรใช่ไหมใช่ฉันอะปกติแล้วเย่ไอ้ปรสิตมันตายหาไว้แล้วเย่ เฮ้ยมันอย่าเสียงดังกูจะนอนน่ะเออ
ออกมาเดินทางสู่จุดหมายใหม่กันครับ ออกมาพบเจอผู้คน ออกมาอยู่ด้วยกัน
มึงก็นิสัยเดิมเลยนะ
และออกมาเรียนรู้แบบครบทุกรสชาติ
นิสัยเหี้ยอะไรมึงก็ใส่หูฟังเหมือนกูมึงก็นิสัยเหมือนกูเลยอะ
และความสนุกเหลือเคยเพราะนี่คือ The Lighthouse ติดตามชมได้ทุกวันอาทิตย์เวลา
เออ
เก้าโมงจนถึง เก้าโมงครึ่ง
งา
ทาง พี พี ที วี เอช ดีช่อง
เก
สามสิบหก
ก็ ไม่รู้อะ แต่ กูก็นิสัยเหมือนมึงนะ กูจะนอนอะ มึงจะนอนไปดิมึงนอนไปดิเออ
New Isuzu
อืมเอา ไอ้เอ้ย
Interactive พร้อมที่จะเติมเต็ม
ไหนอะมันไม่เห็นเจ็บเลย
ของคุณงานเขียน
ยังรู้ๆมันไม่เห็นเจ็บเลยนะโอ้ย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 เว้ยมึงกูหายแล้วนะอ๋อ
ที่เหนือความ
ฉลองแม่งเลยเย้เย้
เติมเต็มทุกเรื่อง
อ๋อ
เติมเต็ม